สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับนายดกนะครับสำหรับในคลิปนี้ครับนายดกก็จะพาทุกคนนะครับมารีวิวการเดินทางจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์หรือสถานีกลางบางซื่อที่ผมอยู่ณขณะนี้ ไปยังสถานีขนส่งหมอชิตใหม่ ด้วยวิธีการที่ถูกที่สุดเร็วที่สุดชนิดที่ว่าไม่ต้องง้อพี่วิน ไม่ต้องง้อพี่แท็กซี่ เพียงแค่ทำตามนายดกคลิปนี้คลิปเดียว ทุกท่านก็ทำได้อย่างง่ายดายโดยที่ไม่ยาก เพียงแค่ มีขั้นตอนเล็กๆน้อยๆแล้วก็เตรียมตังค์นิดหน่อยก็สามารถเดินทางจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์หรือสถานีกลางบางซื่อไปยังหมอชิตใหม่ได้แล้วครับ จะมีวิธีการยังไง เดี๋ยวเราไปชมรีวิวของนายดกได้เลยครับ หากพร้อมแล้วไปชมกันครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะ ส่วนบริเวณนี้ก็จะเป็นเอ่อประตูหนึ่งเนาะ เราก็ต้องไปยังเอ่อประตูที่สองก็ต้องเดินไปอีกนิดนึงเพื่อที่จะ ไปรอที่ป้ายรถเมล์นะครับ เพื่อที่จะไป ขึ้นรถเมล์ไปยังสถานีขนส่งหมอชิตใหม่นั่นเองครับ ตอนแรกตั้งใจว่าจะมาประตูที่สองนะครับ แต่ว่ามีการใช้สถานที่เล็กๆน้อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องข้ามไปยังประตูที่สามได้เลยนะครับ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ทางออกที่สามแล้วนะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นประตูที่สาม ซึ่งจะอยู่บริเวณด้านหน้าสถานีกลางบางซื่อนั่นแหละ ก็คือฝั่งทางด่วนนั่นเองครับ ส่วนฝั่งด้านหลังที่เป็นประตูที่ห้า หก เจ็ด แปด อะไรประมาณนี้แหละ ก็จะอยู่บริเวณด้านหลังสถานีกลางบางซื่อหรือ ฝั่งสถานีชุมทางบางซื่อในปัจจุบันนั่นเองครับ ตอนนี้เราก็ออกมา นอกสถานีกลางบางซื่อแล้วตอนนี้เราก็ต้องรอรถเมล์เหรอบริเวณใกล้เคียงนะครับ เพื่อที่จะขึ้นรถเมล์ไปขนส่งหมอชิตนั่นเองครับ ครับผมตอนนี้เราก็ออกมายังด้านนอกหน้าสถานีกลางบางซื่อแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องรอรถเมล์บริเวณนี้แหละครับ เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปยังสถานีขนส่งหมอชิต ใหม่นะครับ ส่วนเรานั้นจะต้องขึ้นรถเมล์สายไหนเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปยังขนส่งหมอชิตเดี๋ยวเราไปตามนายดกไปพร้อมๆกันครับ สำหรับป้ายรถเมล์ป้ายนี้ก็จะอยู่ใกล้ๆกับบริเวณทางออกที่สองนะครับ ซึ่งก็จะมีป้ายกำกับไว้อย่างชัดเจนว่าตรงนี้คือประตูที่สอง ก็ชัดเจนครับ เดินไปนิดนึงนั่นแหละครับ ประตูสองแต่ว่าเราไม่ได้ออกมาทางนี้นะครับ เนื่องมาจากว่าบริเวณประตูสองก็จะมีการจัดงานหรือใช้บริเวณสถานที่เล็กน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องมาใช้ประตูที่สามแทน โอเคครับ ตอนนี้รถเมล์สายเจ็ดเจ็ดก็ มาถึง ป้ายสถานีกลางแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องขึ้นรถเมล์คันนู้นแหละครับ แต่แหม เราก็ต้องแบบ ข้ามฝั่งไปขึ้นรถเมล์กันเลยเหรอเนี่ย หืม สุดท้ายก็ได้สายเจ็ดเจ็ดนะครับผม โอเค เราก็ขึ้นมายังรถเมล์แล้วนะครับผม เดี๋ยวเราก็ต้อง เอ่อ ครับผม หลังจากนั้นเราก็ต้องจ่ายค่าโดยสารนะครับ ไป เพื่อที่จะไปหมอชิตนะครับ ก็จะเป็นค่าโดยสารของรถวินแดงอยู่ที่แปดบาทนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาตอบข้อถามกันว่าทำไมต้องเป็นรถเมล์ สายเจ็ดเจ็ดคันนี้ด้วย อันเนื่องมาจากว่ารถเมล์สายเจ็ดเจ็ดคันนี้เนี่ยเป็นรถเมล์ที่สามารถวิ่งตรงจากสถานีกลางบางซื่อหรือกรุงเทพอภิวัฒน์เนี่ยไปยังขนส่งหมอชิตได้ ชนิดที่ว่าแบบ รวดเร็วที่สุดและที่สำคัญป้ายเดียวก็ถึงแล้ว ส่วนจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันได้เลยครับ สำหรับบรรยากาศภายในรถเมล์สายเจ็ดเจ็ดที่มุ่งหน้าเข้าหมอชิตนะครับ ส่วนฝั่งข้างหน้าก็จะเป็นวิวหมอชิตนะครับผม ก็จะค่อนข้างโล่ง ประมาณนี้เลย ก็คือมีผู้โดยสารคนเดียวแล้วก็ พนักงานเก็บค่าโดยสารพร้อมกับคนขับรถอีก อย่างละคน เพราะฉะนั้นในรถคันนี้ก็จะมีสามคนเท่านั้นครับ สำหรับรถคันนี้ก็จะเข้า ท่ารถเมล์หมอชิตนะครับ ซึ่งก็เป็น ซึ่งในระบบจะเขียนว่าอู่หมอชิตนั่นเอง ก็จะมีรถเมล์หลายสายเลยนะครับ ที่มีต้นทางและก็ปลายทางที่ขนส่งหมอชิต ก็คือที่นี่ ก็จะมีบรรยากาศประมาณนี้ครับผม อันนี้ก็เป็นสถานี รถโดยสาร ก็อยู่ตรงนี้ครับผม เดี๋ยวเราก็ลงกันที่นี่แหละครับ เออ โอเค ตอนนี้เราก็ลงมาจากรถเมล์สายเจ็ดเจ็ดคันนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็เข้าไปยังอาคาร ตัวของขนส่งหมอชิตได้เลย จริงๆแล้วบริเวณนี้ก็จะมีเอ่อรถเมล์หลายสายมากเลย ตรงนู้นก็จะเป็นหนึ่งสามสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่งสามแปดก็ขึ้นอยู่กับว่าทุกคนจะไปไหนนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็มาถึง สถานีขนส่งหมอชิต ส่วนของบขสแล้วนะครับ หลังจากที่เราเดินมาจากส่วนของเอ่อขสมกที่เป็นท่ารถเมล์นั่นเอง นะครับผม ส่วนใครๆจะไปไหนก็ ลองดูตามช่องจำหน่ายตั๋วได้เลยนะครับ ก็จะมีบอกไว้ว่าแต่แต่ละเจ้าไปไหนไปไหนก็แล้วแต่ ท่านผู้ชมจะสะดวกโยธินแล้วกัน โอเคทุกคนสำหรับในคลิปนี้ครับนายดกก็พาทุกคนนะครับเดินทางจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์มายังขนส่งหมอชิตกันแบบชนิดที่ว่าถึงตัวหมอชิตกันแบบใจกลางหมอชิตกันเลยทีเดียวหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนายดกในคลิปนี้ด้วยนะครับอย่าลืมไปกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่องนายดกด้วยนะครับเพื่อที่ทุกท่านจะไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องนะครับและก็ อย่าลืมติดตามนายดกผ่านช่องทางต่างๆที่เห็นอยู่ข้างล่างนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆในการทำคอนเทนต์ดีๆให้ทุกคนได้รับชมกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นายดกก็ขอลาทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ